Without you.
ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกองกลางตัวรับจากทีมเชลซีนะครับ เพิ่งสุ่มได้เมื่อเช้าเลยนะครับ เป็นกองกลางจาก Club Selection เชลซีนะฮะ JORGINHO นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เลยกลางรับ มีความสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร อายุ ยี่สิบแปด ปีถนัดเท้าขวาครับ player cost จะอยู่ที่ ห้าสิบ เลเวลตันอยู่ที่ ยี่สิบ นะฮะ และเมื่อเลเวลตันแล้วจะมี overall อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะฮะ เป็นนักเตะบอลดำ การเล่นเกมรุกที่ เจ็ดสิบห้า การควบคุมบอล เก้าสิบสาม เลี้ยงบอล แปดสิบแปด Tight possession เก้าสิบสี่ ส่งบอลสั้น เก้าสิบเจ็ด ส่งบอลยาว เก้าสิบแปด เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวจ่ายบอลจากทีมเชลซี ของแท้นะฮะตัวนี้ การจบสกอร์ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง โหม่ง หกสิบสาม การยิงฟรีคิก แปดสิบห้า นะฮะ ลูกโค้งแค่ แปดสิบสอง นะฮะ ลูกโค้งอาจจะไม่ได้ดีมากนะฮะ ความเร็ว เจ็ดสิบห้า สปีดต้น เจ็ดสิบเอ็ด ค่อนข้างช้ามากเลยนะฮะตัวนี้ และพลังการเตะ แปดสิบหก เลยนะฮะ ไม่ถือว่าสูงมากอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง กระโดด เจ็ดสิบสี่ Physical Contact ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบแปด balance แปดสิบเจ็ด Stamina เอ้ย ความ ความอึด เก้าสิบสาม การเล่นเกมรับ แปดสิบเจ็ด การแย่งบอล เก้าสิบ และความดุดันอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะฮะ ตัวนี้เล่นเกมรับอาจพอได้นะฮะ การเล่นเท้าไม่ถนัดอยู่ที่เกณฑ์ปาน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะฮะ ฟอร์มที่ หก การล้มยากอยู่ที่ สาม นะฮะ มีทั้งหมด สิบ สกิลนะครับ Step on Ball Control One Touch Pass Through Passing Weighted Pass Pinpoint Crossing ฮะ Low Lob Low Lofted Pass Penalty Specialist Gamemanship Interception และ Fighting Spirit นะฮะ เป็นนักเตะสไตล์ Orchestrator นะฮะ Orchestrator กลางกองกลางตัวกลางที่ เก้าสิบสอง ครับ กองกลางตัวรุกจะอยู่ที่ แปดสิบหก ปีกซ้ายอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กองหน้าตัวเป้าอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ปีกขวาที่ เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนไปดูมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายมิดฟิลด์ฝั่งขวานะครับ กองกลางฝั่งขวาที่ เจ็ดสิบแปด และกองกลางฝั่งซ้ายก็อยู่ที่เจ็ดสิบแปด เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของเขาในเกมกันเลยนะฮะ มา มาเอ็มบัปเป้ให้กับ อัมบาฮัมเข้าไปแล้วครับ เร็วมากครับจังหวะนี้ อัมบาฮัมซัด ซัดลายที่สองนะฮะ ซัดไกลนะฮะ ชนเสาเข้าไปเลยครับ เสียบมุมล่างเลยนะฮะ อับบาฮัมเสียดายมากเลยฮะ สุ่มไม่ได้อับบาฮัมอะ ตัวนี้เป็นตัวเก่าฮะ มาเบคแฮม ไปที่ JORGINHO ยองโยนมาที่เอ็มปัปเป้มาแล้ว ยิงชนเสา ซ้ำ โอ้โห ซ้ำ ติดจิมิเนสนะฮะ โอ้โห ติดสองจังหวะนะฮะ นี่ฮะซัดซ้ายทัดขวาก็ติดหมดทั้งสองข้างเลยครับ JORGINHO เป็นคนเปิดมุม เดี๋ยวลองเล่นลูกสูตรดีกว่าฮะ มาเอ็มบัปเป้ คืนมาที่ JORGINHO ลองปั่นโค้งโค้งยานโอบักเซฟไว้ได้ฮะ บินปัดสวยๆแล้วครับ ยิงได้อยู่นะ ยิงพอได้อยู่นะฮะ ไม่ได้ถือกับแย่มากนะฮะ มาเปิดยัดเข้าไปข้างใน ที่เปียเกียร์มาฮะ มาเบคแฮมคืนไปที่ JORGINHO แทงไปให้กับคิมิช คิมิช ใช้ skill เข้ามาข้างในแล้วให้กับคีเลียนเอ็มปัปเป้ ไม่เหลือแบบนี้ ไม่เหลือครับ ระดับคีเลียนเอ็มบัปเป้ไม่เหลือครับ เสียบมุมเลยฮะ ยานโอบักไปไม่ถึงแล้วครับ ลูกพุ่งเลยนะฮะ อื้อหือ อื้อหือกองหลังสองคน เอาลูกไม่อยู่นะฮะ เอาบอลไม่อยู่ครับกองหลังสองคน เมสันเมาส์ตามไปเก็บบอลจ่ายมาให้ JORGINHO JORGINHO ดึงล็อกกลับมาล็อกดูจ่ายให้ คิมิชต่อมาที่เบคแฮม เบคแฮมให้ที่ JORGINHO ให้มาที่ โอ้ยพากไม่ทัน อัดเสียงพากไม่ทันนะ แต่จังหวะนี้เป็นจังหวะฟาวนะฮะ จิมิเนส ทำฟาวกับไอ้ อับราฮัมนะฮะ พากไม่ทันเลยครับ อัดเอาแล้วมาพากทีหลังนะฮะ พากไม่ทันเลยฮะ กระแทกแรงไปหน่อยนะฮะจังหวะนี้ JORGINHO ฮะเดี๋ยวลองปั่นดูฮะปั่นมุมนี้เข้าหรือไม่ เช็ดคานเลยฮะ ถึงจะมีค่าการยิงฟรีคิกอยู่ที่แปดสิบห้านะฮะ แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวครับมันเกี่ยวกับ นั่นแหละครับมันเกี่ยวกับฝีมืออะไรประมาณนั้นนะฮะ หรือไม่ก็ความฟลุกนี่แหละฮะ นี่ครับเช็ดคานเกือบจะสามเหลี่ยมอยู่แล้วฮะ ฟรีคิกจาก JORGINHO นะฮะ จะเรียกเป็นจิมิเนสตลอดเลย JORGINHO เนี่ย หมดครึ่งแรกแล้วครับสกอร์นำอยู่ที่สามประตูต่อศูนย์นะฮะ และ ได้ลูกฟรีคิกจาก JORGINHO ไปหนึ่งลูกนะฮะ มา อับราฮัมจะเล่นเกมสวนกลับแล้ว ต่อบอลกันไปนะฮะ อับราฮัมให้มาที่ JORGINHO ให้มาเมสันเมาส์ คืนไปที่จอ JORGINHO คิมิชต่อ ให้ไปที่เบคแฮมเบคแฮมให้ต่อมาที่ JORGINHO ปาเต้ฮะ JORGINHO ให้ไปที่อินซินเย่ แทงไปให้กับเมาส์ โอ้โหไอ้ลูก ไอ้ จะทำคลิปคลิปรีวิวเมาส์ฮะอัดไว้ ไม่ได้ลูกยิงฮะแต่มารีวิว JORGINHO ได้ลูกยิงเฉยเลยฮะ โอ้ แต่เมาส์นี่ก็เล่นดีนะฮะจ่ายบอลค่อนข้างดีนะฮะ จากการส่งมาของ JORGINHO นะฮะ เมาส์ก็ตะบันเต็มข้อแล้วฮะ ตูมเดียวเลยฮะ มาฟันได้มงเคลียร์มาอับราฮัมเก็บ ส่งต่อไปที่ เมาส์แล้วมาที่ JORGINHO JORGINHO ส่งให้อินซินเย่โอ้ยพากไปทันแล้ว มาแล้วอินซินเย่โอ้ยส่งแบบนี้ ยังได้อยู่ฮะทีมยังได้อยู่ ไปที่เอ็มปาเปจ่ายมาให้กับอับบาอืม ซัดไปตรงตัวของยาโนบักนะฮะ ทำ ทำเกมมาได้สวยนะฮะ มาจะจบแล้วจบพอดีแล้วครับ ว่าเล่นดีนะฮะตัวนี้ เรามาดูกันที่เรตติ้งกันเลย อยู่ที่ หกจุดห้า นะฮะ ยิงหนึ่งนะฮะ จากลูกฟรีคิก จ่ายยี่สิบ ตรงเป้าหมายสิบสองนะฮะ ใช้ได้อยู่นะฮะ อืม อืม เต็มสนามเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่เกมต่อไปกันเลย เอ้ย เดี๋ยวให้ดูฟรีคิกก่อนนะฮะ นี่ครับ ฟรีคิกจาก JORGINHO ฮะ ลูกนี้สุดสวยเลยครับ สัตว์ สวยมากฮะ นานๆทีจะได้รีวิวตัวแล้วมีลูกฟรีคิกอย่างนี้นะฮะ มาไปดูที่เกมต่อไปกันเลย มา JORGINHO ตัดได้นะฮะ เอ็มบัปเป้ให้คืนมาที่ JORGINHO เปิดไปให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ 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 ประตูออกมาตัดนะฮะ มิซันเมาส์เก็บได้อยู่ฮะ ส่งไปให้ JORGINHO ฮะ JORGINHO เลี้ยงนำขึ้นมาแล้วส่งต่อมาให้เบคแฮม เบคแฮมคืนไป ลองซัดดู ออกฮะ เขาไม่มี skill ยิงอะไรเลยนะฮะ ไม่มีเลยฮะ skill ยิง พวก skill จ่ายมากกว่าฮะ ส่วนใหญ่ คูลิบารี่จ่ายมาให้ JORGINHO โยนไปให้เนย์มาร์ นิ่มเท้ามาก เนย์มาร์ซัด อืม ซัดด้วยซ้ายฮะ เอาเบคแฮมตัดได้ฮะ คืนไปที่ JORGINHO ให้มาที่เนย์มาร์ เนย์มาร์ล็อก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  ซัดเลย มันหักข้อไปนะฮะ กดปั่น หักข้อไปฮะเมื่อกี้ มันหักข้อไปหน่อย เกือบแล้วครับ JORGINHO เอาบอลมาแทงไปให้อาบราฮัม แรงไปหน่อยนะฮะ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ไล่ เอาตัดได้ฮะ ส่งมาให้อาบราฮัมวอลเล่ ตูมเดียวเลย อยากได้ตัวใหม่มากเลยอาบราฮัม สุ่มไม่ได้ ว่ายิงคมดีนะอาบราฮัม ถึง finishing ตัวนี้จะแค่เก้าสิบสี่นะฮะ แต่มันยิงโคตรคมเลย ตูม ไป คูลิบารีเก็บบอลต่อมา อับราฮัมแทงให้เนย์มาร์ เนย์มาร์วิ่งขึ้นมาแล้ว เนย์มาร์ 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 ปั่น เข้าไปแล้วครับ ดีใจกัน ก็ต่อไปเดี๋ยวก็จะทำคลิปของเมสันเมาส์นะฮะ หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นคลิปแจกรหัสนะฮะ เพิ่งไปซื้อรหัสมาเมื่อวานนะฮะ เดี๋ยวก็จะทำคลิปแจกนะฮะ ก็คอยติดตามไว้นะฮะ อาจจะมีทำกิจกรรม ถามนู่นถามนี่ถามนั่นไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็ มีกฎกติกาอะไรไปเรื่อยนะฮะ ตอนนี้ก็จบครึ่งแรกแล้วฮะ ก็อาจจะมีกฎกติกาอะไรไปเรื่อยนะฮะ แบบ อ่า ใครตอบคำถามถูกก็เอาไปเลย แล้วก็ไม่ก็ เอ่อ เดี๋ยวค่อยเอาไว้คิดทีหลัง เดี๋ยวจะมาบอกนะฮะ ต้องไปนอนคิดก่อน JORGINHO โยนไปที่อับบราฮัม อับบราฮัม อับบราฮัม ไม่ทันนะฮะ JORGINHO มาอีกแล้ว โยนไปที่เนย์มาร์ เนย์มาร์ เนย์มาร์เลี้ยง คืนไปดีกว่า มา JORGINHO มาอีกแล้ว โยนไปที่คีเลียนเอ็มบัปเป้ไม่ถึงฮะ รหัสนี่อาจจะพอใช้ได้นะ มีปีกซ้ายเนย์มาร์ ปีก ปีกขวาจำไม่ได้นะ แต่กองหน้าเป็น ไอโอบาเมยังนะฮะ ตัวฟีเจอร์ฮะ แต่ว่าเนย์มาร์เป็นตัวธรรมดา อ้าวเข้าไปแล้วครับ จังหวะนี้ เข้าไปแล้วครับ จากลูกเปิดของคิมิช โยนให้กับแทมมี่อับราฮัมโขก นี่ฮะ เปิดเข้าไปฮะ แทมมี่ก็กระโดดโขกฮะ ตัวนี้หาช่องดีมากเลยนะฮะ แต่ว่ารหัส รหัสที่ว่าจะแจกนี่ต้อง น่าจะเป็นวันที่หนึ่งหลัง หลังจากนั้นนะครับ เพราะว่า ล็อกอินมันหมดฮะ ไปซื้อเข้ามาแล้วล็อกอินมันเหลือศูนย์พอดีเลยฮะ ไม่ได้ขอเขาเช็คนะฮะ JORGINHO มา โยนไปที่เอ็มบัปเป้นี่แหละครับ จังหวะนี้ คืนไปที่เบคแฮม อืม ไม่สันเมาไปที่ JORGINHO โยนขึ้นไปให้คิมมิชติดกองหลังมงอีกแล้ว กองหลังมงได้อีกแล้ว JORGINHO เปิดยัดเข้าไปเลย เปิดยัด ประตู อ้าว ประตูทำอะไร <laughs> เมื่อกี้ประตูทำอะไร ประตูไม่จับ สงสัยจะมันจะยัดแรงมั้ง ประตูจับไม่อยู่นะ นี่ฮะ ประตู ประตูทำอะไร เหมือนจะกระโดดปัดเลย เปิดแบบพุ่งๆนะฮะน่ะเหมือนจะกระโดดปัดอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่ามันปัดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ มาเปิดเข้าไปแล้วอืมโอ้โห โดนยิงแล้วฮะ เจอบอทยิงนะฮะ หน้าการ์ตูนนะฮะ เจอบอทหน้าการ์ตูนยิง เบคแฮมเทคสู้ไม่ได้นะฮะไม่รู้เป็นกองหลังหรือเปล่าฮะ มาจบเกมแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูเรตติ้งเขากันเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะแนะนำนะ ผมว่าก็เล่นดีนะ JORGINHO อาจจะไม่ได้เน้นรับอะไรเท่าบุสเกตฟาบินโยนะแต่เขาโยนบอลดีมากเลยนะ อยู่ที่เท่าไหร่นะ หกจุดศูนย์ นะอาจจะไม่ได้สูงนะ โอ้โหนัดนี้จ่ายไม่ค่อยดีนะจ่ายสิบแปดตรงมากแปดเองนะฮะ มันก็อยู่ที่คนที่เขาจ่ายนะครับว่า จะอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบหรือเปล่านะฮะ ก็ผมก็แนะนำนะฮะตัวนี้ใครเปิดได้ก็อัพให้มันตันนะฮะเพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ